สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้มาเจอกับคุณครูกระแตอีกแล้ว คุณครูกระแตก็ยังมาท่องคำคล้องจองเหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยการเดินทางแสนพิเศษ การเดินทาง มีสามทางด้วยกันตามที่คุณครูกระแตสอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาท่องคำคล้องจองกันนะคะ เด็กๆฟังคุณครูกระแตหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วรอบที่สองให้เด็กๆพูดตามคุณครูกระแตได้ แล้วกลับไปหัดท่องเองนะคะ คำคล้องจองคมนาคม คมนาคมสามทาง จำให้มั่น ทางบกทางบกนั้นรถยนต์วิ่งแล่นฉิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือ ลมพัดปลิว เครื่องบินลิ่วทางอากาศ แสนไกลเอ่ย อีกครั้งนะคะเด็กๆคำคล้องจองคมนาคม คมนาคมสามทาง จำให้มั่น ทางบกนั้นรถยนต์วิ่งแล่นฉิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินลิ่วทางอากาศแสนไกลเอ่ย เด็กๆกลับไปท่องนะคะ ไม่ยากเลยคำคล้องจองของคุณครูการคมนาคมมีสามทาง มีอะไรบ้างนั้นเด็กๆกลับไปท่องนะคะ แล้วแปลความดูสิ เหมือนนิทานเลยค่ะคำคล้องจองของคุณครูกระแตนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูกระแตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ